เอ๊ะนั่นมันว่าที่พี่สะใภ้ที่เรากับคุณแม่ไม่ต้องการนี่ พี่หมู
อ้าวฝน มาทำอะไรแถวนี้เลยเนี่ย แล้วคุณแม่กับปีเตอร์มาด้วยไหมพอดีพี่จะ
โอ๊ยพี่เลิกพามแล้วตามมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาพี่ไปไหนฝน
โอ๊ยไปเถอะนะเร็วๆ
ฝนเดี๋ยว
โอ๊ย
ฝน โอ๊ย
เร็วๆเถอะนะ
ฝน
นี่ตาปีเตอร์ หาใหม่ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะลูกแม่ไม่อยากเป็นขี้ปากชาวบ้าน แม่เลี้ยงลูกมาอย่างดีแต่ลูกจะไปมีเมียเป็นคนธรรมดาธรรมดาแม่ไม่โอนะลูก
ครับคุณแม่เอาไว้เราค่อยคุยเรื่องนี้กันดีกว่าเรามากินข้าวกันก่อนนะครับ
อืมอืม เออแล้วนี่ยายฝนหายไปไหนเนี่ยตลอดเลยเนี่ยลูกสาวคนนี้ทะเลถลายที่สุด
เดี๋ยวน้องมันก็มาครับคุณแม่
เร็วๆ
คุณแม่พี่ปีเตอร์ ดูสิคะว่าฝนเจอใคร นั่งสิพี่หมู
สวัสดีค่ะคุณแม่
เออนี่ใช่ลูกหมูจริงเหรอ ทำไมเธอแต่งตัวอย่างกับคนจนอย่างนี้อ่ะ
ก็เพราะมันจนจริงนะสิลูกมันถึงได้แต่งตัวแบบนี้ พวกบ้านนอกเข้ากรุง แล้วก็ลืมกำพืชตัวเอง เธอไม่เหมาะกับลูกชายฉันสักนิดเลยลูกหมู
คุณแม่ ทำไมพูดกับหนูแบบนี้ล่ะคะ
ก็แล้วทำไมฉันจะพูดไม่ได้ เธอจะหาว่าฉันผิดเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณแม่
เธอจะบอกว่าเธอเหมาะสมกับลูกชายฉันว่างั้น เธอเอาอะไรมาตัดสิน
แต่จะว่าไปก็จริงอย่างที่คุณแม่พูดนะครับ
ปีเตอร์คะ การแต่งตัวมันไม่ใช่ตัวตัดสินทุกอย่างนะคะ คนเราถ้าจะรักจะชอบกัน มันก็ต้องดูที่จิตใจ พวกเสื้อผ้า เครื่องประดับนอกกาย มันไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ
จริงเหรอลูกหมู ฉันน่ะใส่เสื้อตัวละห้าพัน กางเกงตัวละสองหมื่น ไปเดินควงคู่กับเธอที่ใส่เสื้อตัวละสิบห้าบาทใส่กางเกงตัวละยี่สิบ แบบนี้เธอคิดว่ามันเหมาะสมแล้วใช่ไหม
แม่ว่าไม่เหมาะสมที่สุดในโลกเลยลูก อย่างลูกชายแม่ต้องคบกับคนที่ฐานะเท่ากันแต่งตัวดูดีเหมือนกัน คบผู้หญิงที่ไหนก็ได้ไม่ใช่คนบ้านนอกอย่างยายลูกหมู
ใช่ค่ะคุณแม่ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมตอนนี้ก็ยังไม่สายนะพี่ปีเตอร์ พี่หมูไม่เหมาะสมกับการเป็นพี่สะใภ้ของฝนหรอกค่ะ
แกพูดถูกฝน แล้วดูสิเนี่ยเธอหอบกระสอบอะไรเข้ามาสกปรกจริงๆ กล้าเอาเข้ามาในร้านอาหารหรูไม่มีกาลเทศะเลยนะ
ฝนว่าในกระสอบนี่น่าจะเป็นพวกเศษเหล็กเศษลังที่พี่หมูเขาเอาไปขาย เพื่อแลกเงินซื้อข้าวกินละมั้งคะ
เออก็น่าคิดนะลูกหรืออาจจะเป็นปุ๋ยคอกตามคอกวัวคอกควายที่ลูกหมูคุ้นชินก็ได้นะลูก
พอได้แล้วครับคุณแม่พอได้แล้วฝนแค่นี้ลูกหมูก็จะรับไม่ไหวอยู่แล้วครับ <laughs> นี่ลูกหมูเธอเป็นแฟนฉันฉันไม่ได้ดูถูกเธอนะแต่ฉันจะขอแนะนำว่าให้เธอเปลี่ยนการแต่งตัวสมัย แล้วลองซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแล้วก็สร้อยเพชรมาใส่ ตัวเธอก็จะมีระดับขึ้นมาแล้วล่ะลูกหมู
ไม่เอาหรอกปีเตอร์ เราไม่จำเป็นต้องมีสิ่งพวกนั้น อะไรที่ฉันไม่พร้อมหรือไม่ต้องการ ฉันก็ไม่ซื้อ เพราะฉันมีความสุขกับการที่ฉันเป็นแบบนี้
ความสุข ความสุขของเธอมันง่ายจริงเลยนะลูกหมู
ค่ะ คุณแม่ มันก็ง่ายแบบนี้นี่แหละค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว หนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิพี่หมู ไหนๆพี่ก็มาแล้ว ทานข้าวด้วยกันก่อนสักมื้อสิคะ
ฝนลูกคนบ้านนอกคอกนาอย่างมันปัญญาจะเอาเงินมาจ่ายค่าข้าวมื้อนี้ยังไม่มีเลยมั้ง
ไม่เป็นไรนะครับคุณแม่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมเป็นเจ้ามือเอง ถือว่าเป็นการเลี้ยงส่ง เลี้ยงลาลูกหมู ในการเลิกกัน
เลิก หมายความว่ายังไงปีเตอร์ คุณขอฉันเลิกเหรอ
อืม ได้ยินไม่ผิดหรอกลูกหมู มามา กินกิน เธอคงไม่เคยกินอาหารหรูๆ นี่ เต็มเลยนะ กินเลยครับคุณแม่ กินเลยฝน
จ้า
ขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ให้หนูเกิดมาในสภาพแวดล้อมคนรวย
จ้าลูกกินให้อิ่มเลยนะถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่ม
ค่ะ
ค่าอาหารทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า
มื้อนี้ห้าหมื่นเองเหรอเนี่ย
จิบจิบใช่ไหมคะพี่ปีเตอร์
เอาจ่ายเร็วตาปีเตอร์
เอ่อ คือผมไม่มีเงินสดเลยครับคุณแม่ ส่วนบัตรก็ วงเงินเต็ม คุณแม่พอจะมีจ่ายให้ก่อนไหมครับ
อะไรจะปีเตอร์แม่ไม่มีหรอก ยายฝนแกเรามีบ้างไหม
หนูก็ไม่มีค่ะคุณแม่ แล้วพี่ปีเตอร์ไม่มีเงินจ่ายแล้วแบบนี้เราจะเอาเงินที่ไหนจ่ายกันล่ะคะแม่
เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกจ่ายเป็นอะไรดีคะ
เงินสดค่ะ ฉันขอจ่ายเป็นเงินสด
นี่เธอไปเอาเงินเยอะแยะแบบนี้มาจากไหนลูกหมู
นั่นสิขโมยมาหรือไง ฉันว่าขโมยมาแน่ๆ
เงินพวกนี้หลายล้านเลยนะคะเนี่ย
เงินพวกนี้เป็นเงินสุจริตค่ะ หนูไม่ได้ขโมยใครมา
นี่คือเงินสิบล้านสำหรับที่ดินของคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณธนากร
ไม่เป็นไรครับคุณลูกหมู ถ้ามีที่สวยๆอีกแจ้งผมได้เลยนะครับ
เงินเยอะขนาดนี้ถ้าเราหอบไปท่งๆมันจะอันตรายไหมนะ หาวิธี save ตัวเองดีกว่า
เออเออลูกหมูที่ผมบอกเลิกไปเมื่อกี้ผมล้อเล่นนะเออตอนนี้เราไม่เลิกกันแล้วเนาะ
นะจ๊ะลูกสะใภ้ของแม่หนูเหมาะสมที่สุดแล้ว
นะคะพี่หมู พี่คือพี่สะใภ้ในอุดมคติของฝนเลยค่ะ ไม่เลิกกับพี่ปีเตอร์นะคะ
ไม่ เลิกก็คือเลิกต่อไปนี้อย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลยนะคะ ส่วนค่าอาหารมื้อนี้ฉันจะจ่ายให้เอง หลังจากนี้ขอให้ชีวิตเป็นสุขเป็นสุขนะปีเตอร์ นี่ค่ะไม่ต้องทอน ไปแล้วนะคะอาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ลูกหมูลูกหมูกลับมาก่อนลูกหมูผมรักคุณนะ
คุณค่าของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสื้อผ้าที่ใส่หรือของใช้ที่หรู แต่มันขึ้นอยู่ที่จิตใจและนิสัยต่างหาก คนบางคนแต่งตัวไม่ดี คนบางคนแต่งตัวไม่ดูดีแต่มีเงินก็มีเยอะถมไป
สมน้ำหน้ายายแม่บ้าน
พวกฉันไถ่เงินแล้วไม่ให้เอง สมควรแล้วที่โดนแบบนี้
อุ๊ยอะไรโผล่อะไรโผล่
อุ๊ยอุ๊ยไปดีๆไปดีๆ
ขอโทษนะครับคุณแต่ปิดไว้ก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกคุณทำแบบนี้ทำไม มาสมควรแล้วเหรอคุณวาคุณไอซ์หรือพวกคุณว่างมากไม่มีงานทำกันใช่ไหม
ใจเย็นสิคะท่านประธาน อย่าดุพวกเราเลย
ใช่ครับ พวกเราแค่หยอกแม่บ้านเล่น หยอกเล่น คุณคิดว่าคนอื่นสนุกเลยครับที่ถูกแกล้ง ผมขอเตือนพวกคุณไว้เลยนะอย่าเอานิสัยแย่ๆของตัวเองไปแกล้งคนอื่นอีก
โหท่านประธานคะพวกเราแค่แหย่ลูกหมูเพราะว่าจะรับน้องใหม่ต้องว่าพวกเรานิสัยแย่เลยเหรอคะ
ไอเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมท่านประธานต้องโกรธขนาดนี้ด้วย เอ๊ะ หรือว่าท่านประธานแอบรักแม่บ้าน
เออ ไม่มีทางค่ะ ไม่จริงค่ะ ท่านประธานจะมาหลงรักแม่บ้านได้ยังไงคะ ใช่ไหมคะท่านประธาน
ครับก็คงแบบนั้นแหละครับ
เห็นไหมล่ะคะ ท่านประธานพูดออกมาจากปากเลย
เอาล่ะ พวกคุณไปทำงานกันต่อเถอะแล้วถ้ามันว่างมากนะก็มาบอกผมผมจะได้ให้งานเพิ่ม
เออไม่ว่างครับไม่ว่างครับพอดีงานพวกเราล้นมือมากเลยครับ
จริงค่ะท่านประธานเดี๋ยวพวกเรารีบไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวแม่บ้าน
คะ มีอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
ผมอยากกินกาแฟไปชงมาให้ผมหน่อยสิ
ท่านประธานคะแต่นั่นมันเป็นหน้าที่วานะคะเดี๋ยววาไปชงให้ค่ะไม่มีใครรู้ใจท่านประธานเท่าวาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวลูกหมูชงเอง ลูกหมูชงกาแฟเก่ง
ให้แม่บ้านไปชงนั่นแหละ คุณไปทำงานของคุณต่อเถอะ
ท่านประธาน
ไปวะ
แต่ว่า
เดี๋ยวค่อยจัดการมันทีหลังไป
จืดไป ไปชงมาใหม่
อะไรกันคะ แก้วเมื่อกี้ก็บอกว่าหวานไป ตกลงจะเอายังไงกันแน่คะ
ไปชงมาใหม่
ค่ะ ท่านประธาน
เข้มไปนี่กะให้ผมไม่ได้นอนเลยหรือไง ไปชงมาใหม่ ใส่น้ำเยอะขนาดนี้น้ำท่วมเหรอ ไปชงมาใหม่ แก้วนี้ผมยังไม่ชอบ ไปชงมาใหม่
โอ้ย ท่านประธานคะ เดี๋ยวก็ตาแข็งหรอก
พอแล้ว ผมไม่อยากกินกาแฟแล้ว คุณไปทำงานของคุณต่อไป
ค่ะ หนูขอตัวนะคะ
ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วมั้งคืนนี้
มายังมายัง
มาแล้วมาแล้ว
มัวแต่ให้ชงกาแฟอยู่นั่นแหละ งานตัวเองไม่ได้ทำเลยเนี่ย คุณไอซ์คุณวา อีกแล้วเหรอคะ โดนท่านประธานดุไปไม่เข็ดหรือไง
นี่ยอกย้อนฉันเหรอยายลูกหมู ฉันไม่เข็ดหรอกนะ แล้วฉันก็ไม่กลัวด้วย เพราะว่าฉันไม่ชอบขี้หน้าเธอ
ฉันก็ไม่ชอบ เป็นแค่แม่บ้าน แต่มารยาลอยเลี้ยวเกวียนเลยนะ ไปฝึกมาจากไหนหรอ ละครหลังข่าวหรือไงจ๊ะ
พวกคุณพูดอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
เสแสร้งเลิกแอบได้แล้ว ผู้หญิงด้วยกันเขาดูออก
ฉันก็ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าพวกคุณไม่ชอบหน้าฉันเรื่องอะไร อาจจะเป็นเพราะว่าฉันสวย หรือเพราะว่าน่ารัก แต่มันก็ไม่ใช่ความผิดฉันนี่คะ คุณควรจัดการความรู้สึกของตัวเองนะ
มัน
เธอนี่มั่นมาก ห้อยหลวงปู่มั่นเหรอจ๊ะ
ฉันไม่ได้มั่นค่ะ แล้วฉันก็ไม่ได้ใช้มารยาอะไรด้วย พวกคุณเลิกอคติ คิดว่าคนอื่นเขาจะคิดเหมือนตัวเองสักทีเถอะค่ะ เพราะความคิดแบบนั้น มันเหมือนคนที่ยังไม่ได้พัฒนา
ยายลูกหมู นี่แกจะจับท่านประธานแล้วยังมาว่าฉันอีกเหรอ หน่อย แกคิดจะแข่งกับฉันใช่ไหม แกสู้ฉันไม่ได้หรอก
แกรู้เอาไว้เลยนะ ท่านประธานไม่มีวันเอาผู้หญิงอย่างแกมาเป็นแฟนหรอก ทั้งต้อยต่ำ ต่ำต้อย ไม่มีอะไร คู่ควรกับท่านประธานเลยสักนิด
ก่อนที่พวกคุณจะมาว่าคนอื่นว่าต้อยต่ำหรือต่ำต้อย ช่วยกรุณาพินิจพิจารณาตัวเองหน่อยนะคะ ว่าจิตใจของพวกคุณดำดิ่งย่ำแย่ไปถึงไหนแล้ว
ฉันไม่ยอม โอ๊ยลงไป ไป
แกปล่อยเพื่อนฉันนะ
โอ๊ยแกปล่อยฉันนะไอ้ช่วยฉันหน่อย
แกปล่อยเพื่อนฉันนะ
ปล่อยฉันนะคุณ ปล่อยฉัน
คราวนี้แหละแกจะลืมรถฝ่ามือเพื่อนฉัน
ฉันขอเตือนเป็นครั้งสุดท้าย ว่าท่านประธานไม่มีทางเอาแกเป็นแฟนหรอก
คุณวา ใช่ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกคุณลูกหมูเป็นแฟนหรอก
ว้ายเจ้าตัวก็พูดเองเลยอ่ะ
ไม่ลองนะลูกหมู
เพราะลูกหมู เขาเป็นภรรยาของผมอยู่แล้ว
หมายความว่ายังไงนะครับท่านประธาน ภรรยาของท่านประธานเป็นแม่บ้านเนี่ยนะครับ
ใช่ แม่บ้านคนนี้แหละ ภรรยาของผม
ได้ไงอะ วางลงไปหมดแล้ว เป็นถึงภรรยาท่านประธาน จะมาเป็นแม่บ้านทำไม
ที่ฉันมาสมัครเป็นแม่บ้านบริษัทนี้ เพราะฉันไม่อยากอยู่บ้านใช้เงินเฉยๆ สามีฉันเขาไม่ชอบให้ฉันทำงาน ไม่อยากเห็นฉันเหนื่อย แต่ฉันไม่ยอม เพราะอยู่บ้านเฉยๆมันน่าเบื่อ คราวนี้ไม่งงแล้วเนาะ
ค่ะ ไม่งงแล้วค่ะ
ชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วครับ
เห็นไหมลูกหมู ผมบอกแล้วว่าให้คุณอยู่บ้านเฉยๆ ถ้าคุณเชื่อผม คุณคงไม่ต้องมาเจ็บตัวแบบนี้
คุณคะ การทำงานมันไม่ได้แย่อะไรเลยค่ะ ลูกหมูสนุกดี แต่แค่โชคร้าย ต้องมาเจอคนพวกนี้ คนที่ชอบดูถูกคนอื่นเป็นว่าเล่น ชอบกดคนอื่นให้ต่ำ คนแบบนี้ไม่สมควรอยู่ในองค์กรคุณนะคะ
ครับ ผมก็คิดแบบคุณ คุณวาคุณไอซ์
ค่ะ
ครับท่านประธาน
ท่านประธาน
ผมเคยให้โอกาสพวกคุณครั้งหนึ่งแล้ว แต่พวกคุณเลือกที่จะไม่คว้ามันไว้ เพราะฉะนั้น เชิญครับ ผมไล่พวกคุณออก
โดนไล่ออกจนได้
นี่แหละนะที่เขาเรียกว่าโอกาสไม่ใช่อากาศ ถ้าไม่รีบคว้ามันก็จะหายไป
ฉันไม่น่าเป็นคนนิสัยแย่ ไม่รู้จักปรับปรุงตัวเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก